สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมกับผมจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งผลงานการตกแต่งรถยนต์ ฟอร์ดเรนเจอร์ Next-Gen ปี 2022 มาให้รับชมกันอีกแล้วนะผม สำหรับวันนี้ขอเสนอเป็นรุ่น XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 934,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 170 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด แล้วก็วันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งเท่ๆแม็กยางออฟโรดขนาดขอบ 20 นะครับผม แล้วก็ใส่ยางเป็นยาง mud terrain ขนาด 33 คูณ 12.5 ยกสูง 2 นิ้ว เท่ๆ แบบสไตล์ออฟโรดนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงลองตามเข้ามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าเจ้าคันนี้วันนี้มันมีอะไรตกแต่งมาบ้างแล้วมันเท่ขนาดไหน ลองตามเข้ามาดูโฉมกันเลยนะครับ เราเริ่มตามเข้ามาชมใกล้ๆกันเลยนะครับผมกับเจ้าตัว XLT ปี 2022 คันนี้นะผมที่ผมพูดเกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะครับ คันนี้อย่างที่บอกนะครับผมเป็นโฉมใหม่ตัวบอดี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมบึกบึนขึ้นนะครับกระจังหน้าไฟหน้ามาใหม่นะผมไฟหน้านี่จะเป็นรูปตัว C นะครับผมไฟหน้าเป็น LED พร้อมกับตัวปี 2022 เนี่ยมีไฟวิ่งกลางวันให้ด้วยนะครับผมเป็นไฟ Daytime Running Light นะผมรูปตัว C นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าจะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับผม แล้วก็ด้านล่างจะมีไฟหรี่นะครับ เห็นไหมครับนี่กระจังหน้าออกแบบมาใหม่ดูใหญ่ขึ้นนะครับผมบึกบึนตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นฟอนต์ FORD แบบ 3 มิติ ทรงเดียวกับตัว Ford Raptor นะครับ ตัวฟอนต์เนี่ยทำสีให้เป็นสีดำด้านและตัดด้วยขอบสีแดงเพื่อให้ดูเด่นขึ้น ตัวกระจังเองเนี่ยก็ทำเป็นสีดำด้านนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ติดไฟ LED ให้ 3 ดวงด้านบน แบบนี้เลย ตัวฝากระโปรงเนี่ยติดตั้งเป็นสกู๊ปให้นะครับ ตัวนี้เป็นรูปม้าเห็นไหมครับ แล้วก็ทำเป็นสีแดงนะครับ ตัวสกู๊ปทำเป็นสีทูโทน ตัดกันนะครับ นี่ ตัวนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานเห็นไหมครับแบบนี้เลย แต่พิเศษคือ ไฟตัดหมอกเนี่ยเวลาเรา เลี้ยวนะครับหมุนพวงมาลัยไปทางไหนนะครับเห็นไหมครับไฟตัดหมอกจะติดข้างนั้นนะครับเพื่อ ช่วยเพิ่มแสงสว่างให้นะครับผมเวลาเราเลี้ยวนะครับเห็นไหมครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะ นี่ตัวนี้ และที่สำคัญด้านหน้านะครับผม ตัวคานหน้าด้านล่างเห็นไหมครับจะมี ตัวหูลากจูงมาให้1ข้างนะครับผมสำหรับรุ่น XLT นะครับ นี่ ต่อมาเรามาดูด้านข้างกันต่อดีกว่านะครับ ด้านข้างคันนี้เราใส่คิ้วล้อให้เป็นขนาด6นิ้วแบบเรียบนะครับ นี่แบบนี้เลย ตัวโลโก้แก้มข้างเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัดด้วย โครเมียมนะครับ พร้อมกับ สัญลักษณ์เทอร์โบเห็นไหมครับตัวนี้ แบบนี้เลย ช่วงล่างนะครับช่วงล่างคันนี้เราปรับเซตใหม่นะครับโดยการ ยกสูงขึ้น2นิ้วนะครับแล้วก็ เปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ เป็นล้อแม็กขนาดขอบ20 -24 นะครับพร้อมกับยาง33 คูณ 12.5 นะครับยางดอกหนาๆแบบนี้เลย ต่อมากระจกมองข้างเห็นไหมครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้าน มีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกนะครับแบบนี้เลย ตัวกระจกมองข้างเนี่ยมีขนาดใหญ่ปรับไฟฟ้านะครับ นี่ กระจก นะครับกระจกรถนะครับผมบานหน้าบานหลังบานข้างนะผมติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคัน พร้อมกับติดกันสาดให้ ด้านบนยังเสริมหล่อด้วยราวหลังคาสีดำด้าน ข้างๆตัวรถนะครับผม ติดลายสติกเกอร์ให้นะครับนี่เท่ๆเลยเห็นไหมครับแบบนี้ ติดเบ้ามือเปิดกันรอยให้นะครับผม ด้านหลัง ติดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยเช่นกันนี่ลองเข้ามาดูใกล้ๆคันนี้ นี่ ดูช่วงล่างด้านหลังเนี่ยโช้ค จะอยู่นอกแชสซีนะครับผมเห็นไหมครับนี่ โช้คอัพเนี่ยเป็นระบบ monotube นะครับผม จะ ช่วยให้การกระแทกเนี่ยนุ่มนวลยิ่งขึ้น ตัว ด้านข้างท้ายกระบะเนี่ยจะมีที่เหยียบให้นะผมสำหรับรุ่น XLT ขึ้นไปจะเป็นที่เหยียบ ขึ้นกระบะหลังนะครับผมเพิ่มเติมมาจากกันชนท้ายเห็นไหมครับตัวนี้เผื่อว่าเวลา ฝาท้ายเปิดไม่ได้เราขึ้นด้านข้างได้ตัวนี้ ข้อไฟท้าย นะครับเห็นไหมติดตั้งให้เพิ่มเติม ต่อมา ฝาท้ายติดที่ครอบให้นะผมก็ ทำ เป็นสีเดียวกับด้านหน้ากระจังเลยก็คือสีดำแล้วตัดด้วยขอบสีแดงเพื่อให้มันแมทกันนะครับ ด้านบนมือเปิดเนี่ยจะมีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยเห็นไหมครับตัวนี้ตัวใหม่ แล้วก็ มีโลโก้ฟอร์ดด้านหลังพร้อมกับกล้องถอยให้นะครับผมสำหรับรุ่น XLT ตัวนี้ กันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกับตัดด้วยสีดำด้านแล้วก็ มีไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียน ตัวเรนเจอร์เนี่ยติดสติกเกอร์เพิ่มเติมให้เห็นไหมครับ เพื่อให้เด่นขึ้นมา นี่ รอเลยนะครับผมบอกได้เลย นี่ลองดู ภายใน ภายในนี่ ปรับแต่งให้ใหม่นะครับผมจากเดิมที่มาจากโรงงานเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว นี่เป็น เบาะหนังเห็นไหมครับตัวนี้ เท่ๆเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นเบาะหนังนะครับอย่างดีนะครับ นี่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ TFT ขนาด8นิ้ว พร้อมกับตัวนี้มี Push Start มีไฟหน้าอัตโนมัติเห็นไหมครับ ตัวนี้ หน้าจอวิทยุเครื่องเสียงนะครับผม ขนาด 10.1 นิ้วแบบตั้งนะครับผมพร้อมรองรับระบบ Android Auto และก็ Apple CarPlay นะครับผมตัวนี้โดยไม่ต้องเสียบสาย ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับผมสามารถ สั่งสตาร์ทรถหรือว่าดับเครื่องยนต์ได้จากระยะไกลนะครับผมตัวนี้ ถือว่า มีคุณสมบัติใช้งานดีมากนะครับผม มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้นะครับผมแล้วก็มี ปุ่มนี่นะครับผม ปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะผมที่มีด้วยกันถึง4โหมดก็คือโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากจูงแล้วก็ โหมดถนนลื่นนะครับผม นี่แบบนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับลองดูรถกันแล้วนะผมหลังจากที่ผมรีวิวให้ดูนะครับผม บอกได้เลยคันนี้หล่อนะครับผม มากๆเลย จบๆนะครับ ออกรถเนี่ย ลูกค้าเนี่ยใช้เงินไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ลูกค้าติดปัญหาเรื่องอะไรหรือสงสัยตรงไหน นะครับผม บอกกันได้นะครับผม ทักเข้ามา ทาง inbox ของช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมหรือว่าจะเป็นโทรเข้ามาได้ ตามเบอร์และที่อยู่ด้านล่างนี้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ ตัว Ford Next-Gen ปี 2022 นะครับ ลองดูลองติดตามกัน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คันหน้ารอดูว่าจะมีรุ่นไหนมานำเสนอสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ